สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนบูมสาวใต้อยู่สวีเดนนะคะ วันนี้บูมสาวใต้ หน้าโลนเลยค่ะโลนมากวันนี้พามาดูบลูเบอร์รี่ ปีที่แล้วไม่ค่อยมีแต่ปีนี้น่าจะเยอะค่ะดูค่ะดก ดกมากเลย ดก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 พี่ดกเออดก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 เลย ดกมากอะ วันนี้โลนนิดแต่ว่า มันติดลูกเลยมันน่าจะ ไม่มีปีที่แล้วมันไม่ค่อยมี มีแต่ห้าอย่างไหมนี่ดก ดูความดกมันเลยดก ตุ้มตุ้มตุ้มดกเลย นี่ที่ลมลมมันไปเลย นี่นี่นี่ มันอยู่ข้างใต้มันเคี้ยวมันเลยไม่เคยเห็นนี่ ดกหมาก น่าจะดกหมากอ่ะ บางทีมันสลับกันมาบูบ่า บางปีมันก็ไม่ดก สลับปีเป็นปี แต่น่าจะดกหมาก นกกลาปีนี้ ดูค่ะ ก็ดกทุกต้นนะ แต่แบบมันดูไม่เห็น มันเคี้ยว ดกหมากอะ นี่นะ เอออยู่ใต้ตายมัน นี่ค่ะ ดูค่ะ มาท้ายเล่แบบนี้ว่ามันดก ท้ายมาดูสำรวจป่าค่ะ บูมผักเถียง บูมผักเถียงต้องบูมมาสำรวจป่าเล่ดกอะ ดูความดกอะ มัน ขี้เคี้ยวเข้ม ดกมาก เคี้ยวเต็มไปหมด เดี๋ยว นี่ค่ะ เห็นไหม ดก มันจะเป็นสีเขียวเขียวเข้มเข้ม เดี๋ยวเก็บตึกบูมไทยรู้แล้วค่ะ ร้อนค่ะช่วงนี้สวีเดน ร้อนมาก3 อาทิตย์นี้ร้อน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 28 29 30เลยว่าอยู่ไม่ได้เลยในครัวบูมทำงานไม่ได้เลยอ่ะ นี่ดก ดกอ่ะมันดูยากสักนิดปีเปิดมาเนอะเพราะว่ามันเคี้ยว มันเคี้ยวมันบ่อย คิดถึงทุกคนค่ะ ขอบคุณที่แวะมาทักทายนะคะ สวัสดีค่ะ